สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเทิดครับผม แล้วก็ผมครับ แจ็คครับผมวันนี้เรา เอ่อวัน เราจะมาเดินพาชม ถนนหาดเฉวงเช่นเดิมครับ
ครับ
วันนี้มันเป็นวันที่สามเมษายน เอ่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้ <coughs> ที่ที่เราพามาที่เดิมเรามีเหตุผลใช่ไหมครับคุณเทิด
ใช่ครับ มีความเปลี่ยนแปลงถ้า
มีความเปลี่ยนแปลงจาก
ถ้าสังเกตจะจะเห็นครับ
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเราจะค่อยเฉลยตอนท้ายแล้วกัน
ใช่ เรายังไม่บอกนะครับว่าอะไรที่มันเปลี่ยนไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ได้ไปดูคลิปของพวกเราในตอน ปีใหม่นะครับ วันแรกของปีคลิปวันแรกของปีในช่องของเรานะครับ มันจะมีบางสิ่งที่ มันไม่เหมือนเดิมครับอยากให้ทุกคนได้ลองนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ถนนหาดเฉวงนะครับถนน หาดเฉวงเกาะสมุยนะครับ
ถนนเลียบสายเลียบหาดนะครับ
เรียบหาดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้า ที่เรามาเดินออกกำลังกายกันนะครับ
ถ้าเราเทียบ บรรยากาศกับช่วงทริปแรกที่ช่วงปีใหม่นะครับ การสัญจรหรือว่า ร้านค้าต่างๆเนี่ย กลับมาเปิดบ้างแล้ว การจราจรก็เริ่มมีกันบ้างแล้วนะครับ
ครับ แล้วก็ มี อัปเดตนิดนึงนะครับตอนนี้เกาะสมุยเขาเริ่มที่จะฉีดวัคซีนให้กับ บุคคลทั่วไปแล้วก็ พนักงาน พนักงานโรงแรมนะครับตอนนี้เริ่มมีการฉีดกันแล้วนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่เมื่อวานวันแรก จะไปจบวันที่เจ็ด ซึ่งในแต่ละตำบลก็ ก็จะมีแบ่งแยกกันไปครับ แยกกันไปตามแต่ละที่ที่ทาง กระทรวงสาธารณสุขเขาได้จัดไว้นะครับแล้วก็ที่เซ็นทรัลสมุยนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน นี่ร้านก็ยังปิดอยู่เลยครับเพราะตอนนี้เรามาในตอน ตอนเช้าครับยังไม่เก้าโมง วันครับเราตื่นเร็วครับ แดดก็ร้อนครับหน้าร้อน ร้อนมาก
เดือนเมษาก็จะ
ใช่
ร้อน
ต้องมาเที่ยวครับทะเลลงลงลงเล่นน้ำครับ
อยู่แล้วครับ ถ้าคนที่ชอบเล่นน้ำอาบแดดนะครับ โดยเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ย ช่วงนี้น่าจะเป็นสวรรค์ของของคนอาบแดดแล้วครับ
ดูดีๆนะครับว่าอะไรมันเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกในตอนท้ายคลิปแต่ตอนนี้เราให้ดูก่อนครับ กล้องทักทายเราอีกแล้วครับ นี่ครับ เดินออกแต่งชุดจัดเต็มตลอดครับเดินออกกำลังกาย <laughs> ตรงนี้ก็จะมีธนาคารแห่งชาติที่ยังเปิดอยู่นะครับ ค่อนข้างร้อนครับ ดูดีๆนะครับมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนไป <laughs> แต่มองว่ามัน ถ้ามันกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะดีขึ้นมากๆมันจะ โอเคอ่ะ
ดูตอนนี้ จะมีโครงการปรับภูมิทัศน์นะครับ ที่เทศบาลสมุยกำลังจัดทำโครงการปรับภูมิทัศน์เส้นหาดเฉวงอยู่นะครับ คิดว่าถ้าเสร็จโครงการนี้เสร็จเนี่ยเส้นหาดเฉวงเป็นถนนที่ มีความสวยงามแล้วก็น่าเดินอยู่ ด้านซ้ายก็จะเป็นฮาร์ดร็อกนะครับ ผับชื่อดัง ถ้าเป็นช่วงก่อนโควิดก็จะเป็น สถานที่สังสรรค์ปาร์ตี้ ของชาวต่างชาติ
ใช่ ฮาร์ดล็อกนี่มีสมุยภูเก็ตพัทยาเชียงใหม่ไหม กรุงเทพถ้าจะไม่ผิด
ก็จะเป็นหัวเมืองท่องเที่ยวนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น บันไดครับลานบันได ตรงนี้จะเป็นแหล่งบันเทิงนะสำหรับนัก ดื่ม
ครับ อีกไม่นานคงจะกลับมาคึกคักเหมือน
ดังเดิมนะครับ
ก่อน ดังเดิมนะครับ ถ้าวันนั้นกลับมาเนี่ย เราสัญญานะครับ ว่าเราจะพามาดูบรรยากาศ นั้นให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม เราจะพามาอีกอย่างแน่นอน ตอนนี้ เราอยู่ที่เกาะสมุยนะครับ ไม่ต้องตกใจว่าเราอยู่อยู่ต่างประเทศหรือเปล่า เกาะสมุยครับ เอาคุณเทิด อันนี้ก็เราจะพาดูบรรยากาศประมาณนี้ถึงเวลาที่เรา ต้องเฉลยแล้วครับ
ครับ ก็ตามที่เรา พูดเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่า
ครับผม
เรามาเดินเส้นทางเดิม ที่หาดเฉวง แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็คือ สายไฟฟ้าและสายสื่อสารนะครับ ได้หายไปแล้ว นะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ไม่มีสาย สายไฟแล้วก็เสาไฟแล้วก็สายสื่อสารทั้งหมดไม่มีแล้วนะครับ ก็จะมี แค่ เหมือนต่างประเทศนะครับ ปรับภูมิทัศน์ซึ่งมัน สวยสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ก็เราให้ดูบรรยากาศ คร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับใครที่ อยากมาเที่ยวสมุยก็ มากันได้นะครับ เชิญชวนอะไรหน่อยไหมครับ อยากจะทิ้งท้าย
ก็ ช่วงนี้สมุย ทะเลก็สวยงามทุกหาดนะครับ ไม่ว่าหาดเฉวงละไมบ่อผุดนะครับ บรรยากาศ ดีนะครับ แสงแดดเต็มที่แสงแดดจ้านะครับ เหมาะกับการอาบแดดแล้วก็พักผ่อนเล่นกีฬาทางน้ำนะครับ แล้วก็เสริมอีกนิดนึง สำหรับคนที่ชอบเที่ยวเกาะ นะครับตอนนี้บรรยากาศตามเกาะต่างๆ เกาะเต่านะครับ เกาะพะงัน
เกาะหมูด้วย
เกาะหมู เกาะพะสุนะครับ
อ่าเกาะมัดสุม
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยเราจะพาไปเที่ยวเกาะหมูกันนะครับ
เที่ยว ครับ
ครับคุณแจ็คสำหรับคลิปนี้คุณแจ็ค เสริมหน่อยครับ
เดี๋ยวนะครับก็ ช่วงเมษายนนี้มาไม่เจอฝนแน่นอนครับสำหรับการเที่ยวทะเลผมว่ามันเป็น อะไรที่ ถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนครับ อย่าลืมมาเที่ยวสมุยเที่ยวพังงานเที่ยวเกาะเต่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตหรือที่ไหนก็ตาม ขอให้คนไทยช่วยกันนะครับ ไทยเที่ยวไทยช่วยกันพยุง เศรษฐกิจฐานรากของประเทศเราให้มีความ อ อยู่กันได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ จะจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับแล้วเจอกัน
ครับผม